ครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกครับสู่ DowntoEarth Podcast นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่หลายคนคงเคยเผชิญมาก่อนนะครับ ก็คือการจัดการความเครียดนะ แล้วก็การรับรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองนะครับ ผมก็อยากจะบอกให้หัวข้อนี้ว่าคือเราถ้าเกิดเราเห็นการอยู่และการมองเห็นความรู้สึกนะครับ เราก็สามารถ handle มันได้นะครับ วันก่อนฮะผมไม่มีอะไรทำนะครับ ผมก็เลยลองถาม ChatGPT ว่ามีวิธีไหนนะที่จะจัดการกับความเครียดได้บ้างอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็หนึ่งในเทคนิคที่ผมได้รับการแนะนำมานะซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะก็คืออ่าการมองเห็นความรู้สึกและอารมณ์ในหัวของเรานะครับ เป็นคาแรคเตอร์หรือตัวละครที่ทำงานอยู่ในบริษัทจิตใจของเรานะครับผมแนวคิดเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถเห็นและเข้าใจอารมณ์ต่างๆได้ดีขึ้นนะฮะผมเลยอยากจะแบ่งปันประสบการณ์นี้ให้กับทุกคนผ่านเรื่องราวที่จัดการในหัวของผมนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนการบริหารบริษัทจิตใจของเราเองนะครับ ก็จริงๆมี inspire มาจากทางพี่ Creative Hub นะฮะที่แกก็จะพูดถึงการเฝ้าดูมองเห็นเห็นว่ามันมีอยู่หรือว่าเปิดรับมันนะฮะเข้ามาเข้ามาในในในชีวิตเรานะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก่อนที่เราจะ accept จริงๆว่าเราจะต้องรับทุกๆความรู้สึกมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันก็เป็น process ที่ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ง่ายเลยทีเดียวที่จะทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่าคนมักจะพูดนะครับว่าเราควรจะแสดงหาความสุขแล้วก็ไม่มีทุกข์นะฮะแต่จริงๆแล้วนะครับความที่เป็นความสุขนะครับก็คือการอยู่กับทุกๆความรู้สึกนะครับได้ในทุกๆวันนะครับ มันก็จะทำให้เราสุขง่ายทุกข์ยากนะครับ ผมก็ในส่วนนี้นะฮะอ่ะมาเริ่มเลยนะฮะก็รู้จักตัวละครในหัวก่อนนะฮะลองนึกภาพนะครับว่าเรามีบริษัทในจิตใจนะฮะแล้วก็ในบริษัทเนี้ยมีตัวละครหลายตัวที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะฮะคาแรคเตอร์เหล่านี้แต่ละตัวเนี่ยมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรานะและเมื่อเรามองเห็นพวกเขาได้ชัดเจนนะครับ เราก็จะสามารถรับรู้และจัดการพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย ในส่วนตัวผมนะผมก็ใช้ ChatGPT นะครับในการที่ค่อยๆแกะในแต่ละอันก็คือถามว่าโอเคเราควรจะให้คาแรคเตอร์นี้ชื่ออะไรนะครับ แล้วเราก็ให้เขาทำภาพออกมานะครับผมมันก็จะทำให้ออกมาเป็นตัวภาพว่าคนนี้หน้าตาเป็นไง เราก็เลือกจนเราพอใจนะฮะแล้วเราก็ค่อยดาวน์โหลดแต่ละอันเก็บมานะครับผมอ่ะมาเริ่มคาแรคเตอร์แรกนะครับ ก็คือผมตั้งชื่อว่า Johnnie นะฮะก็เป็นตัวแทนของความเครียดนะฮะแล้วความกังวลที่เข้ามาเจอกับสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ผมก็จะให้ Johnnie เนี่ยฮะอยู่ด้านซ้ายของหัวผมนะครับ จริงๆอยู่ด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะฮะแต่ผมให้แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ก็จะได้เข้าใจง่ายดีนะครับว่า Johnnie เนี่ยนะฮะก็จะเป็นหน้าตาหนึ่งนะฮะที่จริงๆถ้าเกิดไปดูใน Facebook Fanpage นะก็จะเห็นว่าผมได้โพสต์หน้าตาลงไปนะครับผมนะฮะแล้วก็ Danny นะครับเป็นตัวแทนของความหวัง นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราคาดหวังอ่ะไม่เป็นไปตามที่ต้องการนะฮะก็ ก็ Danny ก็ disappointed นะฮะ ก็จะเป็นความผิดหวังแต่ Johnnie เนี่ยผม ผมผมอุปมาขึ้นมาเลยนะฮะผมนึกถึงชื่อแรกได้ก็คือ Johnnie เลยนะฮะต่อมาครับปีเตอร์นะครับปีเตอร์ก็เป็นเอ่อ people pleaser นะฮะก็เป็นตัวแทนที่ทำให้คนอื่นพอใจนะซึ่งบางครั้งนะเราก็ลืมไปดูแลตัวเองนะครับ ส่วนแซมนะครับก็คือตัวแทนของความกลัวและความไม่มั่นคง โดยเฉพาะเรื่องงานและเรื่องชีวิตนะครับในทีแรกนะครับผมก็ยังจำไม่ค่อยได้ character ว่าใครเป็นใครนะฮะพอเอ่อเราก็ได้มาปรับตัวว่า ในบริษัทนะฮะเราก็ได้มามองว่าโอเคเฮ้ย เอ่อแล้วถาม ChatGPT ไปว่าแล้วถ้าผมมองบริษัทอะทีมพวกนี้คือทีมอะไรอะเพราะว่าต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึง ซี อี โอ นะฮะก็ Johnnie นะครับก็เป็นตัวแทนของความเครียดก็จะเป็นนักวางแผนกลยุทธ์นะฮะก็ต้อง ดูหลายๆแง่มุมนะครับแล้วก็ Danny นะฮะก็ก็จริงๆ Johnnie กับ Danny อาจจะอยู่แผนกเดียวกันนะฮะพีเตอร์ก็จะเป็นแผนกที่การตลาดนะฮะบางทีทำมากไปนะครับบางทีทำน้อยไปนะครับผมมันก็ต้องหาตัว balance พอดีก็คือ ตัว ซี อี โอ เขามาบอกว่าจะ balance ยังไงถึงพอดีนะครับแซมนะครับก็เป็น แซมจริงๆย่อมาจาก ตัว survival anxiety นะฮะก็แซมเนี่ยก็จะเป็นฝ่าย ที่เกี่ยวกับด้านความเสี่ยงการบริหารความเสี่ยงต่างๆนะครับแต่ว่าในบริษัทนี้โชคดีครับที่ผมมีไมเคิลกับพอลล่านะครับ ผมขอแนะนำนะครับซึ่งเป็นบริหารหลักของบริษัทจิตใจของผมนะที่จะช่วยจัดการ ทีมงานเหล่านี้นะฮะก็คือ ไมเคิลนะครับเป็นตัวแทนของ mindfulness นะครับเป็นสตินะครับซึ่งเขาก็เป็นผู้นำในการจัดการอารมณ์ให้สงบเมื่อ Johnnie Danny วีดขึ้นมานะฮะเขาก็สามารถที่จะครอบงำสถานการณ์ได้นะครับแล้วก็ถ้าปีเตอร์นะครับอาจจะ ทำการตลาดมากเกินไปนะครับผมไมเคิลก็อาจจะมีหน้าที่ที่จะมา ช่วยลดตัวนี้ลงได้นะครับแล้วก็ ช่วยให้ ทีมอื่นเข้ามา support กันได้นะครับผม ส่วนแซมนะครับก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงนะครับไมเคิลก็มีหน้าที่ที่ ประคองหรือว่ามีหน้าที่ที่จะ soothe หรือ สงบสติอารมณ์ให้ให้แซมนะครับ นะฮะอีกอีกท่านหนึ่งที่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 เราน่าจะใช้กันเลยก็คือ คุณพอลล่านะครับซึ่งผมก็ตั้งชื่อเพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีผู้หญิงเลยนะฮะก็เลยตั้งชื่อ character ตัวนี้มานะครับเป็นตัวแทนของความมั่นคงและสงบในจิตใจนะฮะเธอจะเข้ามาช่วยเสริมความมั่นใจนะครับหรือ self esteem นั่นเองนะครับทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยนะครับในสถานการณ์ที่น่ากังวล อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ เอ่อ เอช อาร์ นะครับผม เอช อาร์ Manager ที่จะทำงานร่วมกับ ซี อี โอ Michael นะครับจะอยู่ด้านขวาของสมองผมนะครับในทุกๆวันนะฮะก็ทาง Johnnie นะฮะก็จะก็จะเข้ามาแวะเวียนนะครับหรือ Danny หรือปีเตอร์นะฮะบางครั้งนานๆทีก็อาจจะเข้ามาแวะเวียนแซมเนี่ยก็มาอาจจะมาบ่อยในบางช่วงเวลาที่ เราวิตกเราอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตนะฮะ ทางไมเคิลเนี่ยก็กับพอลล่าเนี่ยก็ต้องเข้ามาทำงานนะอย่างผมยกตัวอย่างมันก่อนที่ผมไป เอ่อเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ก็เกิดเอ่อแซมขึ้นมา แซมก็เข้ามาหานะครับ ก็คือแบบอยู่ดีๆก็แบบกลัวว่าบริษัทจะขายไม่ได้นะครับ จะขายของไม่ได้ จะอะไรคนเจาะยางเข้ามานะครับ ทางเอ่อวันนั้นผมก็ไปเที่ยวกับเอ่อกับครอบครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ภรรยากับลูกนะฮะจริงๆมันมันไม่ได้มีทรายหรืออะไรหรืออายตนะอะไรที่บอกเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะมีคงมีการคุยอะไรกันในครอบครัวหรืออะไรสักอย่างฮะ มันทำให้สมองผมอะมันแวบออกไปคิดถึง ให้แซมอะเข้ามาทำงานนะฮะในในบริษัทนะครับ ทีเนี้ยไมเคิลก็อาจจะต้องเอ่อ เข้าไปแล้วก็ใช้ ในการคุยกับแซมว่าเออจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะต้องเอ่อทุกข์ร้อนขนาดนั้นนะฮะในในเวลานี้นะฮะอย่างน้อยนะครับไมเคิลก็จะคุยว่าโอเคแซมนี่คือช่วงเวลาที่คุณอาจจะยังไม่ต้องมาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดความ ไม่ปลอดภัยในชีวิตจริงๆนะครับ ก็ตัวแซมเนี่ยก็ก็จะได้กลับไปก่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยๆมาใหม่ แต่ว่า ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่จริงผมก็ปรึกษานักจิตบำบัดนะฮะก็คือมันเราอย่า ทิ้งความรู้สึกนั้นไปนะครับ เราก็ต้องมันเพราะมันยังจริงมันบ่มหรือว่ามันมันกดทับอยู่ใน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 ใจใจเรานะครับ ถ้าเราเลื่อนมันไปบ่อยๆ เพราะฉะนั้น นะครับเราก็ หาเวลานะครับมาคุยกับแซมไม่งั้นถ้าแซมเขาโกรธจนอัดอั้นจนเหมือน กาในน้ำที่กำลังจะรอระเบิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยวันหนึ่งมันอาจจะระเบิดออกมาแล้วมันอาจจะเป็นผลที่ไมเคิลก็ไม่สามารถ handle อยู่นะครับ นะทีนี้ ถ้าเรารู้นะฮะก็ตั้งตอนเช้าผมก็มาดูแล้วว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นมาใช้ critical thinking ในการที่ คุยกับแซมนะฮะก็คือไมเคิลก็ค่อยๆ คุยค่อยๆใช้สติในการคุยนะครับเพราะไมเคิลก็คือ ซี อี โอ หรือตัวแทนของสติของเรานั่นเองนะครับ นะฮะสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเนี่ย ChatGPT นะผมต้องขอบคุณมากนะช่วยผมวิเคราะห์และจัดการอารมณ์เหล่านี้ผมมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคาแรคเตอร์ เหล่านี้ที่มีบทบาทที่จับจับต้องได้นะครับผมเห็น Johnnie เข้ามานะผมก็รู้สึกว่าเออผมรู้เลยว่าเขาเป็นตัวแทนของความเครียดนะแล้วก็บางทีไม่เรียกว่าความเครียดอ่ะเราจะไม่ เออเราจะเหมือนไม่คุ้ยแผลมันนะฮะเราเราเรียกว่า Johnnie ไปเลยเราก็จะรู้สึกว่าเออมันมันไม่ติดลบเหมือนบางทีถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะฮะ เรายิ่งพูดมันยิ่งเกิดนะฮะมันยิ่งเหมือนเหมือนยิ่งตอกย้ำตอกย้ำนะแต่ว่าถ้าเราเรียกว่า Johnnie ไปเลยนะครับมันก็ทำให้โอเคมันก็คือแค่อารมณ์ความรู้สึกหนึ่งเท่านั้นเองเป็นแค่คนในบริษัทบริษัทหนึ่ง ที่เอ่อเราทิ้งเขาไม่ได้เรียกว่า family business ก็ได้ฮะเพราะเราก็ทิ้งกันไม่ได้นะแล้วก็แล้วผมก็ต้องให้ไมเคิลเข้ามาเอ่อจัดการในทันทีนะฮะเช่นเดียวกับ Danny เมื่อแบบความผิดหวังเข้ามาอยู่ดีมีความผิดหวังเข้ามาผมรู้แล้ว ผมก็จะให้เอ่อพอลล่านะฮะมามาช่วยให้ผมมามั่นใจขึ้นให้อาจจะพอลล่าเป็นคนคุยกับแทน Danny นะฮะว่าไม่ยอมให้ทางความผิดหวังมาครอบคลุมครอบงำจิตใจนะครับพอลล่าเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของ self esteem ที่รู้ว่าเออจริงๆเราก็มีดีเราน่าจะผ่านมันไปได้แล้วก็เดี๋ยวก็ สร้างใหม่มาใหม่ นะครับ การที่ผมสามารถมองเห็นอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะเหล่านี้ทำให้ผมสามารถอยู่กับมันได้นะครับ อยู่กับมันได้ทุกวันเลยฮะ แล้วก็ถ้าอยากมีสติจริงๆผมก็ไม่ได้ลองมาหลายวันนะ ประมาณห้าวัน แล้วก็รู้สึกว่า ใน ในในจิตใจความคิดเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการได้ได้ดีขึ้นนะฮะ ไม่ให้มันทำลายความสงบในจิตใจของผมนะฮะ ซึ่งความสงบเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญ เรียกว่าที่สุดก็ได้นะฮะ การอยู่อย่างสงบ การดำรงชีวิตอย่างสงบ อย่างสงบสุขนะฮะ ทำให้การเห็นและการรู้อารมณ์ต่างๆนะฮะ ว่าแต่ละอย่างมันมีอยู่ในตัวเรานะครับ มัน อย่าไปคิดว่าชีวิตเราจะมีแต่ความสุขนะฮะ มัน จริงๆชีวิตมันจะมีความสุขได้ แต่ว่าชีวิตอย่าไปคิดว่ามีแต่ความราบรื่นนะครับ มันจะมีทั้งความราบรื่น ความมีทั้ง Johnnie มีทั้งแซม มีทั้งเอ่อปีเตอร์ในหลายๆครั้งนะ ทำให้เรา เอ่อพวกเนี้ยพอเรารู้ว่า ทุกความรู้สึกนะครับ มันสามารถที่จะ มา payroll กับชีวิตเราได้นะครับ เราก็ไม่ได้คาด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ต้องคาดหวังว่าชีวิตเรามีความสุขอย่างเดียวนะฮะ ขอให้ชีวิตเรานะครับ มีความสงบ นะครับ มีความสงบแล้วก็ อยู่อย่างสงบ นะครับ ไม่ใช่อยู่อย่างฟุ้งซ่าน ไม่ใช่อยู่อย่าง ความเครียดเกาะกิน ไม่ใช่อยู่อย่างการที่ Johnnie มา ปฏิวัติ ตัวไมเคิลแล้วก็มาเหยียบหัวไมเคิลแล้วก็ขึ้นมาครองอำนาจเองนะครับ มันก็ทำให้บริษัทเนี้ยแตกสลายแล้วอาจจะล้มเหลว แล้วก็ พ่ายแพ้ในที่สุดก็คือ และก็คือนั่นก็คือตัวเรานั่นเองนะครับนะการจัดการบริษัทนะฮะมันก็นะมองเห็นรับรู้นะครับมันทำให้เรา ควรให้ใครเข้ามาในบริษัทเรานะครับ ก็ เนี่ยทำให้ ผมนะฮะรู้สึกว่าเออมันปลอดภัยขึ้น มันมีความมั่นใจมากขึ้นในในในสถานการณ์ต่างๆ สุดท้ายเนี่ยผมอยากบอกกับทุกคนว่า ถ้าเราเห็นเราก็รู้ว่ามันมีอยู่ แล้วก็เราสามารถจัดการมันได้กับทุกอารมณ์นะครับ ทุกความรู้สึกที่ มันมีบทบาทในชีวิตนะฮะแต่เราก็มองเห็นมันนะฮะแล้วก็เราก็สามารถควบคุมและจัดการได้อย่างมีสตินะครับ ก็ ผมขอแนะนำให้ทุกคนลองสร้างคาแรคเตอร์เหล่านี้ในหัวของคุณนะครับ แล้วก็ให้พวกเขานะช่วยจัดการชีวิต ของคุณนะนี่เหมือนเหมือนเหมือนผมทำนะครับ ก็ ง่ายๆเลยฮะถาม ChatGPT ไม่ใช่ไม่ชอบชื่อเหล่านี้ก็ตั้งชื่อของตัวเองเป็นภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี แล้วแต่คนที่ชอบเลยฮะหรือว่าจริงๆอ่ะบอกให้ ChatGPT ตั้งชื่อให้ก็ได้นะฮะถ้าคุณชอบเกาหลีให้ตั้งชื่อเป็นแบบสไตล์เกาหลีก็ได้ ความเครียดก็อาจจะเป็นยกซองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอบคุณนะที่ติดตามพอดแคสต์วันนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม ก็ ก่อนที่จะไปนะฮะเอ่อไอในส่วนของ ตามวิธีการเรานะครับ ก็คือรบกวนถ้าเกิดมีเขาจะมีกำลังทรัพย์นะครับก็บริจาคให้ ทางโรงพยาบาลสักนิดนึงนะก็ใน อี พี นี้นะผมก็เลือกโรงพยาบาลเด็กนะครับ มาให้เราได้ ให้เราได้ ช่วยเหลือนะครับเพราะว่าจริงๆก็มีคงมีหลายครอบครัวนะครับที่ ให้ให้โรงพยาบาลเด็กอุปการะแล้วก็ให้โรงพยาบาลเด็กเนี่ย ให้ทั้ง ช่วยทั้งการรักษาพยาบาลช่วยทั้งหลายๆเรื่องนะครับก็ เราหามาได้นะครับมันเป็นพลังงานนะฮะหามาได้ถ้าถ้าเราแจกออกไปนะครับเราก็จะสามารถที่จะ มีสามารถหาได้มากอีกนะฮะสามารถอยู่ชีวิตอย่างสงบสุขอย่างมีความสุขนะฮะไม่ว่ารับพลังงานมาแล้วก็ หยิบแล้วก็ถือหรือโฮมันไว้อย่างเดียวนะครับรับมาแล้วก็ถ่ายออกให้สู่สังคมนะครับจะทำให้เรานะมีความ สุขนะครับแล้วก็มีการที่อยู่กับชีวิตได้อย่างสงบสุข แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นการที่ขอบคุณมากนะครับสำหรับ